สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูจุฑารัตน์ในวิชาสังคมนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องของหลักการของสหกรณ์ค่ะ ไปกันเลยนะคะ หลักการของสหกรณ์ค่ะ มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้กันนะคะ 1. อธิบายหลักการและประโยชน์ของสหกรณ์ได้ 2. วิเคราะห์หลักการและประโยชน์ของสหกรณ์ได้ถูกต้อง 3. สามารถนำหลักการและประโยชน์ของสหกรณ์ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ สหกรณ์เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันกันนะคะนักเรียนอาจจะไม่รู้นะคะ อันนี้เป็นภาพของใครเอ่ย พระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ค่ะ พระราชวรวงศ์เธอ กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์อันนี้เป็นพระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยค่ะนักเรียน นะก็คือผู้ก่อตั้งสหกรณ์ในประเทศไทยนั่นเอง ต่อไปเรามาเสริมความรู้กันสักนิดนึงนะคะสหกรณ์แห่งแรกของประเทศไทยคือ รู้ไหมคะ คิดที่ไม่รู้แน่ๆเลยนะคะ สหกรณ์แห่งแรกของประเทศไทยก็คือ สหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้ค่ะ นักเรียนคงจะไม่รู้ถ้าไม่ได้เรียนมาก่อน เพราะคุณครูเองก็รู้เมื่อไม่นานนี้เองนะคะ ก็คือสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้ มาดูรูปกันค่ะอันนี้คืออาคารของสหกรณ์ วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้น่าจะเป็นสหกรณ์แรกของประเทศไทย ก็เรียกว่านานมากแล้วค่ะนักเรียน มาคำถามชวนคิดอีกอันหนึ่งนักเรียนรู้จักสหกรณ์อะไรบ้าง รู้จักสหกรณ์อะไรบ้างลองหันไปถามคุณพ่อคุณแม่สิคะ ว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นสมาชิกสหกรณ์อะไรบ้าง คุณพ่อคุณแม่น่าจะรู้จักคำว่าสหกรณ์ดีแต่นักเรียนก็คงจะรู้จักเคยได้ยินใช่ไหมคะในโรงเรียนเราก็มีสหกรณ์ใช่ไหมคะสหกรณ์โรงเรียน มาดูที่ นี่ไงสหกรณ์ที่เรียนรู้จักสหกรณ์ร้านค้า สหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยสหกรณ์ออมทรัพย์นี่ครูรู้จักดีเลย นะเพราะคุณครูเนี่ยเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครู นะครูเป็นสมาชิกมีสมาชิกอยู่อย่างเดียวค่ะนักเรียน สหกรณ์ออมทรัพย์ครูก็คือครูทุกคนหรือไม่ใช่ทุกคนคุณครูที่มีความประสงค์จะเข้า ร่วมเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูก็สามารถสมัครเข้าไปได้ นะคะเดี๋ยวเราจะรู้ว่าทำไมต้องมีสหกรณ์ และสหกรณ์มีประโยชน์ยังไง นี่ไงคำถามชวนคิดสหกรณ์เหล่านั้นทำไมต้องมี และถ้ามีแล้วมันมีประโยชน์อย่างไร เรามาดูกันค่ะ ประโยชน์ก็คือเพื่อแก้ปัญหา แก้ไขความเดือดร้อนของสมาชิก และช่วยยกฐานะความเป็นอยู่ของสมาชิกให้ดีขึ้น แก้ไขความเดือดร้อนเป็นยังไงคะอย่างเช่นครูเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครู เมื่อไหร่ที่ครูมีความจำเป็นต้องใช้สตางค์ใช้เงินแล้วครูไม่มี ครูก็ไปกู้ค่ะ ไปกู้สหกรณ์ครู แล้วคุณครูก็ค่อยผ่อนแล้วก็เสียดอกเบี้ยให้สหกรณ์ นะเพื่อมาอย่างเช่นครูจะสร้างบ้านครูไม่มีเงินเยอะ ครูก็ไปกู้สหกรณ์มาก่อนเอามาสร้างบ้านก็ทำให้ความเป็นอยู่ของครูดีขึ้นครูไม่ต้องไปเช่าบ้านอยู่หรือไม่ต้องไปอาศัยคนอื่นอยู่ สามารถกู้เงินมาสร้างบ้าน แล้วครูก็มีบ้านอยู่เป็นของตนเองแบบนี้เป็นต้นก็คือแก้ไขความเดือดร้อน แล้วก็ยกฐานะให้ความเป็นอยู่ของสมาชิกดีขึ้นแต่ถ้าครูไม่เป็นสมาชิกครูไม่สามารถไปกู้ได้นะคะนักเรียน ต่อไปค่ะมาดูความหมายของสหกรณ์ สหกรณ์หมายถึงการรวมกลุ่มของบุคคลมากกว่า10คน แสดงว่าต้องมากกว่า10คนนะคะโดยมีจุดหมายร่วมกันก็คือเพื่อดำเนินกิจการทางเศรษฐกิจร่วมกัน นะมีจุดมุ่งหมายก็คือ ดำเนินกิจการทางเศรษฐกิจร่วมกันโดยไม่มุ่งหวังผลประโยชน์ต้องมีคำวันนี้ด้วยสหกรณ์มันดีตรงนี้ค่ะ ทำร่วมกัน นะช่วยเหลือกันทางด้านเศรษฐกิจโดยไม่มุ่งหวังผลประโยชน์นี่คือความหมายของสหกรณ์นะคะ ต่อไปมาดูลักษณะของสหกรณ์ค่ะ หนึ่งกลุ่มคนที่ต้องการทำกิจการทางเศรษฐกิจร่วมกันเพื่อบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ นี่ลักษณะของสหกรณ์ลักษณะที่1ต่อไปลักษณะที่2มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้บริการที่มีความต้องการหรือจำเป็นแก่ประชาชน ถ้าไม่จำเป็นก็คงไม่มี ไม่ใช่ลักษณะของสหกรณ์นะคะ ต่อไปค่ะลักษณะที่3คือการดำเนินการของสหกรณ์นั้นยึดหลักการช่วยเหลือตนเองนะคะ นั่นก็คือสมาชิกรวมตัวกันเพื่อแก้ปัญหาของตนเอง นะคะ สมาชิกรวมตัวกัน เพื่อแก้ปัญหาของตนเองไม่ได้ให้คนอื่นมาแก้คนอื่นไม่รู้ปัญหาของเราดีเท่าตัวเราเองนะคะส่วนใหญ่คนที่มี ชุมชนที่อยู่ใกล้ใกล้เคียงกันจะมีปัญหาเหมือนกันเขาก็จะรวมกลุ่มกันกลายเป็นสหกรณ์ นะคือคนที่มีลักษณะใกล้เคียงกันนะคะ ต่อไปค่ะ ลักษณะของสหกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือการดำเนินงานของสมาชิกนั้นไม่มุ่งหวังผลกำไร ไม่มุ่งหวังผลกำไรนะคะถ้าเป็นร้านค้าหรือเป็นเอกชนเป็นบริษัทเขาค้าขายหรือเขาทำอะไรต่างๆเขาหวังผลกำไรค่ะนักเรียนแต่สหกรณ์ไม่มุ่งหวังผลกำไร ต่อไปมีหลักการของสหกรณ์ค่ะ นะคะ หลักการของสหกรณ์ก็คือการดำเนินงานของสหกรณ์เนี่ยจะยึดหลักการที่ทำกิจกรรมร่วมกัน ทำกิจกรรมร่วมกันเพื่ออะไร เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ นะหลักการของสหกรณ์มีแค่นี้ค่ะนักเรียน คือ ยึดหลักการที่ทำกิจกรรมร่วมกัน ของสมาชิกนะกิจกรรมของสมาชิกสหกรณ์ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ทีนี้ สหกรณ์เนี่ยใครจะเป็นมันมีหลักการของมันคือว่าการเป็นสมาชิกเนี่ยเป็นได้โดยสมัครใจและเปิดกว้าง หมายถึงการรับสมาชิกตามความสมัครใจไม่กีดกันทางเพศเชื้อชาติหรือศาสนา นะใครจะสมัครก็ได้ ตามความสมัครใจ นะคะไม่ใช่ว่าคนนี้ห้ามสมัครคนนั้นสมัครได้อะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ ตามความสมัครใจของสมาชิก ใครอยากมาสมัครก็สมัครได้ถ้าเขาพอใจและชอบ ต่อไปควบคุมโดยสมาชิกตามหลักประชาธิปไตยเมื่อสมัครเข้ามาแล้วสมาชิกนั่นแหละเป็นผู้ควบคุม ตัว สหกรณ์ของตนเอง มีการร่วมกันกำหนดนโยบายและก็ตัดสินใจร่วมกันก็คือตามหลักประชาธิปไตยนั่นเอง ไม่มีใครมีสิทธิ์เสียงมากกว่ากันทุกคนเท่าเทียมกันค่ะ ใช้หลักประชาธิปไตย นอกจากนั้นแล้วก็มีส่วนร่วมทางเศรษฐกิจของสมาชิกหมายความว่าสมาชิกทุกคนมีสิทธิ์ลงทุน นะคะสมาชิกทุกคนมีสิทธิ์ลงทุน เช่นซื้อหุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะนักเรียนและได้รับผลตอบแทนอย่างเป็นธรรม ไม่ใช่คนนั้นได้มากคนนี้ได้น้อยทุกคนได้รับผลตอบแทนอย่างเป็นธรรม ต่อไปค่ะ การปกครองตนเองและความเป็นอิสระ หมายความว่าสหกรณ์เนี่ยสามารถปกครองตนเองได้พึ่งพาตนเองได้มีอิสระไม่มีองค์กรอื่นใดมาควบคุม นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะการศึกษาฝึกอบรมและสารสนเทศก็เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกนะคะมีส่วนร่วมในการพัฒนาสหกรณ์ของตนเองมีทัศนคติที่ดีซึ่งจะนำประโยชน์มาสู่สมาชิกโดยรวม อันที่ 6 ค่ะการร่วมมือระหว่างสหกรณ์คือสหกรณ์นี้จะเจริญหรืออยู่ได้บางครั้งต้องมีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือเพื่อให้สหกรณ์เข้มแข็งขึ้นนะคะ บางสหกรณ์ตั้งมาแล้วก็ล่มก็มีนะคะเพื่อสมาชิกไม่มีความรู้หรือไม่ร่วมมือกันนั่นเองเข้มแข็งพิมพ์ผิดนะคะนี่ไม่วรรณยุกต์โทดังนั้นการสร้างความร่วมมือระหว่างหรือสร้างเครือข่ายระหว่างสหกรณ์ด้วยกันมีความจำเป็นค่ะ เพื่อศึกษาเรียนรู้แลกเปลี่ยนกันนั่นเองทำให้สหกรณ์เข้มแข็งขึ้นนะคะและอยู่รอด ต่อไปหลักการก็คือการเอื้ออาทรต่อชุมชน เมื่อสหกรณ์ดำเนินกิจการต่างๆเนี่ย มันก็จะเป็นการพัฒนาชุมชนให้มีความยั่งยืนตามนโยบายที่สมาชิกเห็นชอบค่ะนักเรียน นะคะ สหกรณ์เนี่ยจะดำเนินกิจการต่างๆเพื่อการพัฒนาชุมชนให้มีความเจริญยั่งยืน คำว่ายั่งยืนก็คือเจริญไปนานๆนะคะตามนโยบายที่สมาชิกเห็นชอบ อันนี้เป็นชื่อของสหกรณ์นะคะเอามาดูประโยชน์ของสหกรณ์กัน นักเรียนรู้ไหมคะว่าสหกรณ์มันมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ มาดู อันแรกเลยลดการเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลาง นะพ่อค้าเนี่ยเวลาเราซื้อสินค้าจาก สหกรณ์เนี่ยค่ะซื้อจากชาวสวนชาวไร่หรือผู้ผลิตเนี่ยซื้อราคาถูก แต่เวลาไปขายขายราคาแพง นะคะเอาเปรียบนะคะเอาเปรียบดังนั้นถ้าเรามีสหกรณ์ จะลดสิ่งเหล่านี้ลงได้ลดพ่อค้าคนกลางคือถ้าเราเป็นผู้ผลิตเรารวมกลุ่มกันแล้วเราก็ไปขายกับผู้บริโภคเลยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง นะคะก็จะลดการเอาเปรียบได้ สินค้าเราอาจจะมีราคามากขึ้น ต่อไปลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้แก่สมาชิก สมาชิกในสหกรณ์จะมีรายได้เพิ่ม นะเช่นรวมกลุ่มกันทำอะไรก็จะมีกำไรมีผลประโยชน์แล้วก็มาแบ่งปันกันอย่างยุติธรรม ต่อไปเป็นแหล่งเงินกู้ให้กับสมาชิกอันนี้เช่นสหกรณ์ออมทรัพย์ครูที่คุณครูยกตัวอย่างไปว่าคุณครูเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเวลาคุณครูไม่มีเงินคุณครูก็ไปกู้ แล้วก็ค่อยมาผ่อนใช้พร้อมดอกเบี้ย เป็นแหล่งเงินทุนให้กับสมาชิก อันนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนะคะให้กับสมาชิกนั่นเอง ค่ะ ต่อไป สร้างความปรองดองความสามัคคีในหมู่สมาชิกคือสหกรณ์เนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่เรารู้แล้วว่าต้องเป็นการรวมกลุ่มของบุคคล10คนขึ้นไปใช่ไหมคะทีนี้อย่างน้อยก็10คน ถ้า10คนนี้เป็นสมาชิกของ สหกรณ์ใดสหกรณ์หนึ่งทั้ง10คนเนี่ยเขาก็จะต้องช่วยกันบริหารจัดการร่วมมือนะคะทำกันยังไงก็แล้วแต่ให้สหกรณ์เนี่ย ยั่งยืนหรืออยู่รอด นะคะแล้วก็เกิดประโยชน์กับสมาชิกทุกคนจะต้องช่วยกันระดมสมองช่วยกันลงมือลงแรงคิดมีนโยบายมีหลักการบริหารทุกอย่างเพื่อให้สหกรณ์เนี่ยอยู่ได้แล้วก็ทุกคนก็ได้ประโยชน์จากสหกรณ์ นะคะสร้างความปรองดองก็คือสามัคคีกันต้องช่วยกันนะเพื่อความอยู่รอดของสมาชิกนั่นเองค่ะ มาสรุปบทเรียนกันเลยค่ะนะคะสหกรณ์คือกลุ่มบุคคล ที่รวมกลุ่มกันที่เมื่อกี้บอกว่าไม่ต่ำกว่า10คนนะคะเพื่ออะไร เพื่อดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจ โดยยึดหลักประชาธิปไตย คือทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเท่าเทียมกันไม่นะคะ ไม่มีการบังคับ นะโดยสมัครใจไม่มุ่งหวังผลกำไร ไม่มุ่งหวังผลกำไรและแบ่งปันผลประโยชน์ด้วยความยุติธรรม นี่คือ สหกรณ์ค่ะ ดูแล้วจากความหมายของสหกรณ์ที่ครูสรุปมาเนี่ย สหกรณ์เป็นเรื่องที่ดีนะคะเช่นเห็นไหมมีเป็นการรวมกลุ่มของบุคคล ดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ยึดหลักประชาธิปไตยไม่มุ่งหวังผลกำไรและแบ่งปันผลประโยชน์ด้วยความยุติธรรม ละค่ะนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับสหกรณ์ในวันนี้หลักการของสหกรณ์ก็คงจะมีประโยชน์นะคะนักเรียนก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะอีกต่อไปนักเรียนโตขึ้นนักเรียนก็คงจะได้เป็นสมาชิกสหกรณ์ใดสหกรณ์หนึ่งเป็นแน่เลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบบทเรียนแค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ